เอ้า
สั้นๆ อ๋อ เข้าใจ เข้าใจ ไปไป
เอาคุณผู้ชมครับที่จังหวัดอุดรธานีเราฝากเตือนกันหน่อยไปเจอกับโจรใจบาปนะครับบุกเข้าไปในวัดไปขโมยเงินค่าน้ำค่าไฟครับ
ค่ะ อืม อืม
ที่นี่เลยครับ ไปเจอกับพระครูสิริธรรมประคุณสิริธรรมโมอายุห้าสิบสี่ปีเป็นเจ้าคณะตำบลบ้านเลื่อม ท่านเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านบ่อสร้างตำบลบ้านเลื่อม
ค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีก็พาคุณตำรวจไปแล้วครับตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีไปดูยังที่เกิดเหตุที่คนร้ายเนี่ย
อืม
ใช้ชะแลงงัดกุญแจประตูพังเสียหายเลยนะแล้วเข้าไปลักขโมยเงินในลิ้นชัก
อืม
เป็นเงินจำนวน หนึ่งหมื่นสามพัน บาท
อืม
ในที่เกิดเหตุครับพบกับชะแลงและ ซองเงินที่คนร้ายเนี่ยทิ้งเอาไว้ด้วยอ่ะตรงนี้ก็อาจจะช่วยได้ในเรื่องของลายนิ้วมือแฝงนะ
อา ใช่
เอาทางด้านพระครูสิริธรรมประคุณท่านบอกว่าตัวท่านเองเนี่ยจำวัดอยู่ห้องด้านหลังนั่นแหละส่วนห้องด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสำนักงานของเจ้าคณะตำบลก่อนเกิดเหตุเวลาสักตีสามเมื่อวานก่อนนะฮะตื่นตื่นขึ้นมาครับตัวท่านตื่นขึ้นมาเพื่อทำกิจของสงฆ์เสร็จแล้วก็เดินมาเปิดกุฏิด้านหน้าพบประตูถูกงัดจึงเดินเข้าไปตรวจดูทรัพย์สินแล้วก็พบว่าเงินที่ญาติโยมนำมาถวายไว้เป็นการจ่ายค่าน้ำค่าไฟของวัด หนึ่งหมื่นสามพัน บาท หายไป
อืม
ถูกคนร้ายขโมยไป แล้วยังไงรู้ไหมที่น่าสังเกตก็คือ ที่วัดแห่งเนี้ยเลี้ยงสุนัขเอาไว้ตั้งหลายตัว
อ๋อ
แต่คืนวันเกิดเหตุ สุนัขมันไม่เห่าสักตัว มันนอนนิ่งเลย
ทำไมอะ
แต่ปกติสุนัขมันจะได้รับรู้ถึงความที่ว่ามี
ใช่ มีคนแปลกหน้า
บางสิ่งบางอย่างผิดปกติ
ถ้ามีคนแปลกหน้ามันจะเห่าหรือว่าคุ้นเคย
อ่า ใช่ อ่านั่นไงเขาเลยตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นคนคุ้นเคยหรือเปล่า
อืม
คนที่เคยมาอยู่ที่วัดนี้เป็นประจำอาจจะเป็นขโมยก็ได้อ้าวทีนี้ยังไงล่ะโอ้โหตำรวจเองก็เตรียมนะฮะที่จะทำการสืบสวนแล้วก็หาคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป
อืม
เอาบอกแบบนี้แล้วกันนะไม่ว่าจะยังไงซะนี่มันเป็นการทำบาปที่โอ้โหผมว่าคูณสองเลยนะ
ค่ะ เออ ใช่ไหมคะ
นี่มันเป็นเงินที่เขามาถวายเป็นปัจจัยค่าน้ำค่าไฟอ่ะ
อืม ถูกต้อง หลาย ๆ คนที่เขามาเนี่ย เขาต้องการมาช่วยชำระหนี้สงฆ์เนาะแต่ว่าคุณมาขโมยไป
อืม
อย่างเงี้ย โอ้โฮ
นะ
<tsk> นะ เอาจริง ๆ ถ้าแบบไม่ได้ตั้งใจอะไรเอามาคืน ดิฉันว่าท่านเจ้าอาวาสท่านคงไม่ได้ติดใจเอาความอะไรนะ
อืม